มา นี่ดูดูดูอันนี้วันนี้ผมจะมารีวิว นินจาโกกับ เจ้าโลกไททันเอ้า กูเผื่อไปเอาออกนึงเจ้าโลก Titan TV Man กูเพิ่งสุ่มได้เลยสองตัว ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเล่นให้ดูกัน ไอเต้ เออขายออกไปไปวางข้างหลังนู่นดีกูนะครับ นี่ดูดูดู นี่นินนินนะนินจาโก เออวางข้างหลังอะวางข้างหลังเลยเดี๋ยวเรารอก่อน นี่นี่อัพขั้นแรกก็ประมาณนี้เฮียดูไปสัตว์ ดีดีประมาณนี้เลยโหดโหดโหดมาก ตั้งแต่ใช้มานี่ผู้เล่นใหม่นี่ที่ได้มานี่คือโหดมากไอ้เฮียกูลองมาละ skill แรกก็นี่นะ damage 100ตี cooldown 1ครับ cooldown ตี1ก็คืออัพไปอีกปุ๊บก็เนี่ยรอ damage 150แล้วก็ตี0 0 0 0.7 0.0.07% นะครับ 0.07 ควย Ninja Camera Man ก็ในเรื่องก็คือแม่งที่มันถือไม้ดูดซ่วมสองอันอะไอ้เฮียแล้วมันก็จะไปบวกกับเขาอะเหี้ย เอาอีก300ก็นี่โหดขึ้นตี 0.5 อันนี้คือโกงละก็คือเป็นเจ้าโลกได้เลยตอนนี้ แต่400ครับ
เฮ้ย
อะไร
เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปล่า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 เหี้ยเมื่อกี้มือกูโดนรีตัวไอ้สัตว์
เฮีย map อันนี้แอนิเมชันมันยังกากอยู่อะผมไม่รู้ว่ามันเล่นกันไปได้ยังไงนะกูก็งงอยู่เหมือนกัน แต่คนมาเล่นเพราะอะไรเพราะว่าไอ้เฮีย Skibidi โถขี้อะไรฮะคนมันกำลังดังแล้วตอนนี้
พี่ไม่ได้โถขี้
400นี่ครับตี 0.5 damage 500อันนี้คือโกงละ skip เลยเออนี่ตอนนี้คือ wave 6ละ อันนี้มันรีวิวแล้วเลยมาเล่นโหมดนี้นะนี่ตีตีตีอันนี้เวล4ละต่อไปใช้600ใช้600 up up กูมีอยู่500ยากสุดของกูน่าจะไอเนี่ยว่ะไอเฮียคาเมล่าไอ Titan TV Man อะ ทำคลิปแยกดีไหม <laughs> กูได้สองคลิปเลยอะ
คลิปแย่ไอ้เหี้ย
เออ up เต็มแล้ว damage ประมาณนี้เลย800ตี 0.4 ตีโคตรโหดโคตรโหดอ่ะ skip ดิ skip ดิ skip skip อันนี้ก็คือเก่งแล้ว ถ้ามีสองตัวนี้คือโหดเลย TV Man กัน มา 1,000 แล้ว
งวดแม่ใหญ่เลย
ไง Titan TV Man มาแล้ว ปาม กูอยากรู้เหมือนกันมันเป็นยังไง เพราะว่าอัพไม่เคยถึงเลยทีไหนดูดิ เฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> มันตีไม่หยุด เฮ้ยไอ้นินจามันตีตายห่าหมดเลย ไม่ได้ยืนไม่ทำเหี้ยเลยเนี่ย ขายแม่งเลยไอ้สัตว์ พรีวิวมันหมดไปแล้ว ขายเลยไหน แล้วมึงดูไอ้เหี้ยอย่างโง่อะ
ไม่เป็นไรครับชิวชิวนะครับชิว
ไอ้เหี้ยมันตั้ง 1,500กูมีทีมงานคุณภาพดีเยี่ยมจาก CP นี่
เหี้ย CP อะไร CP9 ไอ้สัส
CP ที่มันคัดมา ต่อไป1,500เออนี่อ่ะดูโจมตี กูก็ว่ามันเฉยๆนะอ่ะเอาไป1,500ดิ เริ่มแล้วเริ่มมีจุดๆตรงกลางแล้วแล้วมันต่าง
เอ้ยมันกว้างแล้วเนี่ยมันกว้างแล้วเนี่ย
เออมันเริ่มเป็นอุ้ยเออนี่ ดูความโหด มีทีมงานคุณภาพครับทีมงานคุณภาพอยู่ข้างหลัง ไอ้เหี้ย2,000แล้วอัพ เริ่มแล้วเริ่มที่จะแปลงร่างแล้ว ตีศูนย์
ข้างล่างเลย
ตี 0.5 แล้ว
ปีเหี้ยอะไรไอ้สัส
ไอ้เด็ก นี่กูแดกข้าวอยู่
แซบเลยนี่ครับต่อไป3,000ครับอัพ3,000 damage เพิ่มอีก150วงเพิ่มอีก5ใช่ไหมนี่ ฮะ
โอ้ยเฮ้ยแรงอยู่
อุ้ยแรงจังเลยครับค่ามึงมีอยู่แค่นี้เหรอไอ้เหี้ยเออไม่เป็นหรอกแหม่มเพิ่งเปิดอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย ก็โหดอยู่นะ นี่ สำหรับใครที่อยากได้นะครับมึงไม่ได้หรอกตั้ง 1% นะกูโชคดีไง อิจฉากูดิอิจฉากูดิ เหี้ย
เหี้ย
ดูอุ้ยโหดจัดอะครับ
แม่งโคตรหยอกเด็กอ่ะ
กูว่าเด็กกระทืบกูตายอะเอ้ยนี่ตอนนี้คือ damage 600ตี 0.0 0.5 แม่งโหดจัดอะไอ้เหี้ยโคตรโหดอะเดี๋ยวรอ4,000นะครับตอนนี้คือสแปมเกิดแล้ว ตัวก็ใหญ่เท่าควายเลยนะครับ สุ่มได้มาเมื่อกี้
ไอ้นายมึงดูหน้าเลย
อะไรนะ
มึงดูตรงเป้ามาดิมึงตรงเป้ามาดิมันเนี่ย
4,000 4,000มาแล้ว4,000ป้าง ป้างนครินทร์เข้าไปโอ้ยเอาแล้วยังไม่ตันอีกเหรอวะต่อไป6,000ไอ้เหี้ย โดนกูป้างนครินทร์ใส่อ่ะโอ้โหดูดิดูวงดิ
ไอ้เหี้ยเยอะจัด
โอ้โหตีเป็นโอ้โห
วงอย่างใหญ่วงไม่เท่านินจาเลยมั้งไอ้เหี้ย
นี่ยังไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่กูว่าน่าใช่นะ โอกาสนินจามันออก 1% ไอ้เหี้ยนี่โอกาสออก 1% เหมือนกันเนี่ย
ตัวแล้วกันอย่า
เฮ้ยตัวดูดมาตัวดูดมา
ไอ้เหี้ย ถ้าอัพตาเนี่ยกลัวแม่งโหดกว่านินจาเนี่ยว่า
โหดอยู่กว่าอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยมันตัวอวยเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมงานคุณภาพกูจะได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วเนี่ยไอ้ตัวดูดเนี่ย นี่นะครับส่วนใคร
โอ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ที่ยังไม่เคยเจอนะครับไอ้เหี้ยนี่ถ้าเกิดระวังไอ้พวกแบบตัวอะไรเงี้ยอยู่ใกล้ๆมันมันจะดูดเข้าไปอ้าวเฮ้ยชิบหายหลุดมาเต็มเลย เฮ้ย เหี้ย ไม่เป็นไรครับให้ทีวีเหี้ยอะไรวะ ทีวีอ้วนนะครับทีวีอ้วนเราจัดการ ทีวีตัวใหญ่ๆแรงอยู่แต่ไอ้เหี้ยที่มันดูดเนี่ย เอ้ย
แรงกว่าไอ้สัตว์
stack ดูกันเอาเองตันแล้ว900 0.2มันตี 0.2 เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเอาเรื่องจัด
ศูนย์เหี้ย 0.2 เลยแต่มันไม่ติดไฟอ่ะถ้ามันติดไฟอะไรก็โหดอยู่แต่มันไม่ติดหรอกไอ้เหี้ย เอ้ยเหี้ยชิบหายละเอ้ย ชิบหายละอ่ะก่อนที่กูจะแพ้กูขอดูอันนี้อ่ะประมาณนี้นะ
ไม่แพ้ไม่แพ้มันจะลดไป400
ไม่แพ้ไม่แพ้แพ้มันลดไปแค่400
อ๋อ โอเคดีดีนี่ดู อุ้ยโหดมากดูดิว่าวางได้กี่ตัวกัน วางได้15ตัวแน่เลยใช่ไหม อ๋อเฮ้ยไอ้เหี้ยกูวางไม่ได้พวกมึงตัวแม่งบังกัน ไอ้เหี้ยเอ้าก็วางได้นี่ว่ะ
โอ้ย
วางได้15ตัวเลยอะ
ตัวใหญ่ปลากากเลย
ลดไป400จริงเหรอวะ
ตัวปลากากจัดอะ
เออ400ตัวแม่งบลูกุกอะ
400จริงไม่จกตา
นี่ครับดูเอาครับนี่ประมาณนี้เลยคลิปนี้กูก็มีอยู่แค่นี้แหละแต่ก็ดูไป อันนี้ทีวีโกของเพื่อนกูกูว่าจะเอาอยู่แม่ง spoil กูไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยจะช่างมันเถอะ
โดนสปอย
นะประมาณนี้นะดู ก็โหดอยู่วะไอ้เหี้ยกูว่าโหดโหดดีไอ้เหี้ยแม่ง damage เยอะกว่าไอ้นินจากูอีกแล้วก็ตีเร็วกว่านินจากูด้วยแล้วก็วงประมาณเท่านินจาเลย แต่แม่ง
แต่ไม่มีหลายตัว
เยอะกว่าไม่ใช่เหรอ
มันได้เยอะกว่า
แต่แค่ มันแพงอ่ะไอ้เหี้ย
หลัก
ประมาณนี้แหละคลิปนี้มีแค่นี้ปิดเลย